อย่างพอสนิทกันมากๆมันก็เลยแบบตอนเห็นป่ะก่อนหน้านี้มันมีข่าวรู้ว่าคู่วายไปกินผัดไทยกันข้างทางอย่างเงี้ย
อุ้ย
ด้วยความที่เราสนิทกันมากเราโดนผลกระทบตรงนี้บ้างไหมว่าจริงไหมหรือว่ายังไง
พูดตรงๆนะครับ แฟนแฟนคลับทุกๆคนอ่ะจะรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวเพราะว่าเขาคิดว่าเราอ่ะแบบ
แบบ
ฮะ
แบบ
ฮะ
คือคืออันนี้อาจจะเป็นคู่อื่นหรือเปล่าเพราะว่าคู่เราเขาเฉยๆแล้วเพราะว่า เขาบอกอีกนิดนึงคือแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ้าวจริงเหรอก็คือมากกว่าผัดไทยไปแล้วคู่เรา
ใช่ <laughs> ไม่ด้วยความที่เราสนิทกันมากแล้วก็อยู่ด้วยกันทุกวันเรามีงานแบบที่ต้องเจอกันทุกวันซ้อมแล้วก็เติบโตไปพร้อมกันอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเราก็เจอด้วยกันมันเลยทำให้เราแบบสนิทกันมากทำอะไรก็รู้สึกเหมือนแบบไม่มีกำแพงต่อกันคนแล้วรู้สึกว่าอุ้ยคู่นี้แบบดูเหมือนเป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม เราสนิทกันมากกว่าอืมใช่ว่าสนิทมากกว่า อืม อืม
ก็คือไม่น่าไม่น่าจะเป็นคู่ที่แอบไปกินผัด
ไม่
ถ้าจะกิน
ไทย
แอบเลยเพราะว่าลง story ฉ่ำลง
ถ้าจะกินก็ไม่แอบ เออ ถ้าจะกินก็ไม่แอบฮะ
โพสต์ฉ่ำลง story ฉ่ำทำทุกอย่างฉ่ำ
ผัดช่วยกันเลยฮะ ผัดช่วยกัน ไม่ได้กินผัดไทยนะครับนี่ฮะผัดให้ดูเลยครับ
เออ
เออ
อะไรแบบนั้น
ลูกก๋วยเตี๋ยวค่ะไม่ผัดไทยแล้วลูกก๋วยเตี๋ยว
เออเราค่อนข้างจะเปิดเผยเหมือนกัน
ลงก๋วยเตี๋ยว
เออแต่พอคนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกันเราจะบอกแฟนๆว่าอะไรเข้าใจถูกแล้ว
ก็เข้าใจตอนนั้นได้เลย
เฮ้ย รอเล่นเลย
<laughs>
อยู่ดีก็หกตัวงงอยู่ดีก็หกตัว
ห่วงละอย่ามาจับ